Nissan Almera Turbo Minor Change 2023 ใหม่ อุปกรณ์จัดเต็ม เทคโนโลยีจัดเต็ม มีอะไรบ้างไปดู สวัสดีครับ ผมต้นจิจิตรพัฒน์อินเสือนะครับ จาก Nissan Mega Automobile ติวานนท์นะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ และเจ้านี่นะครับ Nissan Almera Turbo Minor Change 2023 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ตัว VL นะครับ วันนี้ใหม่ๆ อุปกรณ์ใหม่เพียบนะครับ เทคโนโลยีเพียบนะครับ สังเกตจุดแรกนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับ คือกระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ก็คือทำให้สามารถสังเกตเห็นได้นะครับ แต่ไกลเลยนะครับ มันเด่นมากจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ติดตั้งชุดแต่งมาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆ แล้วตัว VL ปกตินะครับ กระจังหน้าเขาจะมีเส้นโครเมียมนะครับ ทุกเส้นเลยนะครับ ทุกชั้นเลยก็จะมีเส้นโครเมียมอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ จะเป็นสีดำล้วนซึ่งจะโดดเด่นกว่านะครับ ซึ่งในการที่ติด แบบโครเมียมนะครับ ก็จะทำให้ดูพรีเมียมไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับ ต่อมานะครับที่ใหม่เลยนะครับ คือสีตัวนี้นะครับ สีใหม่เลยนะครับกำเนิดใหม่ชื่อของเขาก็คือ Grey Sky Pearl นะครับGrey Sky Pearl คือเทาฟ้าประมาณเทาฟ้าฟ้านะครับ ก็จะให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ จะไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ที่เรามีเป็นสีเทานมนะครับ ก็จะเป็นรหัสสีคนละรหัส แล้วก็เฉดสีคนละเฉดเลยนะครับ ตัวนี้จะให้ความสว่างแล้วก็ดูสปอร์ตกว่านะครับ หรือแล้วแต่ชอบครับ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็น LED นะครับ Multi Reflector เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีไฟหรี่แบบ LED Signature Light เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ที่มีกระแสข่าวลือว่าเปิด Daytime มาให้แล้วนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ ตัวนี้ก็ยังจะเป็นใช้ไฟแบบเดิมนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกก็เช่นเดียวกันยังเป็น LED แสงสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กระจังหน้าตรงกระจังหน้าใต้กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตรอบคันที่ติดตั้งจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นพิเศษแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะมีชุดหลายชุดให้เลือกนะครับ แต่ว่าจะมีเพียงแบบเดียวนะครับ ซึ่งก็ผมว่าลงตัวมากนะครับ ก็ดูดีมากๆเลย ดูเสริมให้รถสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมขึ้นมากๆเลยนะครับ และด้านหน้านะครับก็จะเป็นโลโก้ใหม่นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วตัวนี้รุ่นใหม่เนี่ย 2023 เนี่ยจะเป็นโลโก้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทุกจุดที่มีโลโก้ nissan ก็จะเป็นโลโก้สีใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นสีเทาตัดสีขาวนะครับ ทุกจุดเลยที่มีโลโก้ nissan จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวหลังโลโก้ตัวนี้นะครับก็จะมีเรดาร์เซนเซอร์นะครับที่ทำหน้าที่เตือนก่อนการชนและเบรกอัตโนมัติ ซึ่งตัวนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะทำงานคู่กับกล้องที่ติดอยู่กระจกด้านหน้านะครับ ซึ่งจะสามารถแยกแยะ วัตถุได้มากกว่า แล้วก็ทำงานได้แม่นยำกว่านะครับ ซึ่งปกติจะใช้เรดาร์อย่างเดียวตอนนี้เราใช้กล้องควบคู่มาช่วยนะครับ เพื่อให้ความแม่นยำมากขึ้น แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ เพิ่มเติมเรื่องสีตัวรถนิดนึงนะครับสำหรับตัว VL นะครับตัว Minor Change 2023 นี้นะครับนอกจากมีสีใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเราสามารถเลือกนะครับตัวถังสีตัวถังเป็นสีเดียวทั้งคันหรือจะเป็นสีตัวถังพร้อมกับสีหลังคาดำก็สามารถเลือกได้นะครับเหมือนกับชุดแต่งเลยนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะติดตั้งมาจากโรงงานเลยหรือเปล่านะครับ ส่วนรายละเอียดด้านข้างนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปด้านหน้านะครับก็โลโก้ทุกอย่างนะครับที่มีโลโก้ nissan นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นโลโก้แบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวรถนะครับทั้งซ้ายและขวาก็จะมีสเกิร์ตแบบเดียวกันนะครับชื่อของเขาก็คือ Ignite Package นะครับ Ignite Package เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 รายการ 5 ชิ้นนะครับคือสเกิร์ตรอบคัน 4 ชิ้น แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะครับและแน่นอนว่าถ้าเราเลือกสีหลังคาจากโรงงานเป็นสีดำกระจกมองข้างเราก็จะได้เป็นสีดำมาด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นสีตัวเดียวสีพื้นทั้งคันเนี่ยเขาก็จะได้เป็นกระจกตามสีรถนะครับผมกระจกข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยว LED ที่กระจกข้างแบบนี้นะครับพร้อมกับการพับอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถนะครับแล้วก็แน่นอนมีกล้องรอบคันเหมือนเดิมเลยนะครับทั้งกระจกซ้ายขวาหน้าหลังนะครับก็สามารถดูกล้องรอบคันได้นะครับให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับส่วนมือจับนะครับก็จะเป็น ระบบเดิมนะครับ keyless กุญแจอัจฉริยะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปุ่มกดเปิดปิดล็อกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่เปลี่ยนใหม่นะครับคือกุญแจนะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันด้านในนะครับ ส่วนเรื่องระบบเบรกของ Nissan Almera ตัว Minor Change ใหม่นะครับก็ยังคงใช้ระบบเดิมนะครับก็คือคู่หน้าเป็นดิสเบรกนะครับแล้วก็คู่หลังเป็นดรัมเบรกนะครับก็จะไม่เหมือนกับกระแสที่ออกไปนะครับว่าจะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผม สำหรับด้านท้ายนะครับก็จะมีสปอยเลอร์ ducktail นะครับ เงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สเกิร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตล่างมีท่อคู่หลอกนะครับ2จุดนะครับซึ่งสเกิร์ตเนี่ยผมชอบมากๆเลยคือมันดู ลงตัวกับ ตัวรถใหม่มากๆนะครับโดยเฉพาะสีนี้เนี่ยทำให้โดดเด่นขึ้นมากสีดำตัดด้านล่างเนี่ยทำให้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับสำหรับตัว Almera นะครับ 2023 Minor Change ตัวนี้นะครับสำหรับแบตรุ่นรถเนี่ยก็จะมีเพียงตัวเดียวคือตัว VL เท่านั้นนะครับตัว E ตัว EL แล้วก็ตัว V ก็จะไม่มีนะครับด้านท้ายก็จะไม่มีอะไรติดมานะครับ มาดูที่ด้านในนะครับก็จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินเหมือนเดิมนะครับตัว V และ VL ยังให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับสะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่าเรามีทีเด็ดอยู่ภายในนะครับเดี๋ยวไปดูกัน สำหรับภายในนะครับของตัว VL แล้วก็ตัว V ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับสีดำและสีฟ้านะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับแล้วก็เดินด้ายตะเข็บจริงนะครับเป็นสีฟ้าแล้วก็ด้ายสีฟ้านะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับก็ยังให้เหมือนเดิมนะครับในรุ่น VL นะครับก็ยังเป็นหนังพรีเมียมนะครับโคเอมูโดเล่เหมือนเดิมคือไม่สะสมความร้อนต่อให้เราจอดกลางแดดนะครับ เราขึ้นมาบนรถเนี่ย คุณสมบัติของหนังทั่วไปนะครับคือมันเก็บความร้อนดีมากแต่ตัวนี้จะไม่เก็บความร้อนไม่สะสมความร้อนนะครับทำให้ใช้งานได้ดีกว่านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับนอกจากภายในที่จะตกแต่งใหม่เป็น two-tone แบบนี้แล้วนะครับที่แผงประตูก็เช่นเดียวกันนะครับจะมี stylish package ติดตั้งให้แบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็พิเศษกว่านั้นตัวนี้ยังมี wireless charge ด้วยนะครับสามารถใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายได้นะครับโดยที่จะมีช่องวางอยู่ตรงนี้เลยนะครับใช้งานง่ายเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เด่นๆอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีจัดเต็มจริงๆนะครับก็จะมีกล้องตัวนี้นะครับที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมาหน้าที่ของเขานะครับคือการเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางนะครับคอยจับเส้นแบ่งเลนนะครับและคอยเตือนเมื่อเราเกิดการทับเส้นหรือการออกนอกเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็รถคันนี้นะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับซึ่งไฟหน้าอัตโนมัติเนี่ยเขาจะทำงานแค่ ติดหรือดับในสภาวะที่แสงมากหรือน้อยเท่านั้นนะครับแต่กล้องตัวนี้นะครับพร้อมทำงานคู่กับระบบ High Beam Assist นะครับคือคอยตรวจจับแสงสว่างเมื่อแสงสว่างน้อยนะครับเขาจะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเลยนะครับและเมื่อมีรถสวนมาหรือมีไฟเบรกคันหน้านะครับเมื่อกล้องตรวจเจอเนี่ยเขาจะลดไฟต่ำลงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าในรถราคาที่ต่ำกว่าล้านเนี่ยหายากมากนะครับคือออปชันนี้เลยนะครับ ระบบเตือนแรงดันลมยางนะครับซึ่งล้อแต่ละข้างเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับอยู่ในล้อแม็กนะครับ ทุกตัว ทุกล้อเลยนะครับเซ็นเซอร์1ตัวต่อล้อ1ข้างนะครับก็คือคอยวัดแรงดันลมยางนะครับซึ่งจะโชว์ที่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าได้ว่าถ้าต่ำกว่าเท่าไหร่ระบบถึงจะแจ้งเตือนนะครับว่าลมยางอ่อนแล้วนะ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับซึ่งตอนนี้ตัวเลขเนี่ยจะโชว์ไม่ครบเพราะว่าความเร็วในการขับไม่ถึง30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าจะให้ตัวเลขโชว์ครบเนี่ยถ้าขับไปแล้ว30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็จะมีการโชว์แบบนี้นะครับ สำหรับหน้าจอตรงนี้นะครับก็ยังใช้หน้าจอรุ่นเดิมนะครับซึ่งมันความสามารถดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันสามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับสามารถดูกล้องรอบคันได้นะครับใช้งานได้ดีปกตินะครับก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแอร์อัตโนมัติชุดเดิมนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ ตรงนี้จะเป็น TFT ขนาด 7 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นจอ 3 มิติ จะมีแสดงข้อมูลการขับขี่ของรถเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอาจจะมีฟังก์ชันบางอย่างเพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของการเปิดปิดไฟสูงนะครับ อัตโนมัติหรือปิดระบบเตือนต่างๆนะครับ ส่วนที่พวงมาลัยนะครับ ก็แน่นอนอย่างที่บอกว่าโลโก้ตรงไหนมีโลโก้ nissan ตรงนั้นจะเป็นโลโก้ใหม่ทั้งหมดนะครับ และที่พิเศษขึ้นมาจากตัวเดิมนะครับ ตัวนี้คือระบบ Cruise Control นะครับที่มีมาให้นะครับที่ด้านนี้นะครับ แต่ว่ายังเป็น Cruise Control แบบปกตินะครับยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับ มองไปด้านข้างก็แอบเสียดายนะครับ ตรงนี้มีเหมือนจะเป็น Ambient Light แต่ว่าไม่มีไฟนะครับ อันนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเห็นติดมาแล้วจะมีไฟ อันนี้ยังไม่มีมาให้นะครับผม สำหรับ Nissan Almera ตัวใหม่ Inner Change ตัวใหม่นี้นะครับ เขาจะทำงานคู่กับแอป Nissan Connect Service นะครับ ซึ่งแอป Nissan Connect Service เนี่ย นอกจากจะโทรหา call center ได้แล้ว รู้ตำแหน่งรถแล้วนะครับ ที่หน้าแอปของเราเนี่ย ความสามารถสูงมากนะครับ เขาสามารถสั่งสตาร์ทรถนะครับ เปิดแอร์ในรถ สั่งล็อกรถ สั่งปลดล็อกรถได้ทุกมุมโลกนะครับ เพียงแค่มีสัญญาณโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ เข้าใช้แอปพลิเคชันได้มีสัญญาณโทรศัพท์ปุ๊บ เราสามารถสั่งสตาร์ทรถ สั่งล็อกรถ ปลดล็อกรถได้ทุกมุมโลกนะครับ อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับ แล้วก็ในตัวแอปเนี่ยเขายังสามารถตรวจสอบสถานะรถได้นะครับว่ารถมีความผิดปกติอะไรหรือไม่ยังไงนะครับ ส่วนเรื่องแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีนะครับ ณวันที่เราถ่ายทำเนี่ยยังไม่มีการให้โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเรารู้แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งความสามารถเยอะจริงๆครับ เขาสามารถจำกัดพื้นที่ของรถให้วิ่งได้อยู่ในเขตตรงนี้ตรงนี้ได้ เราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะไม่ให้วิ่งพื้นที่ตรงไหน ถ้าออกปุ๊บมีการเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์ทันที ความเร็วเกินนะครับ เตือนมาที่โทรศัพท์ทันที แล้วก็ยังมีการตั้งเวลาเคอร์ฟิวด้วยนะครับ คือสมมุติเราให้เพื่อนใช้เนี่ย ให้แฟนใช้อ่ะ แฟนให้ใช้แค่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น 6 โมงสตาร์ทรถทุ่มหนึ่งสตาร์ทรถเนี่ยแอปแจ้งเตือนทันทีนะครับ และสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ลดราคาคันละ 600,000 กว่าบาทมีมาให้นะครับ คือปุ่ม SOS นะครับ คือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือเราต้องการความช่วยเหลือใด ๆ นะครับ เราสามารถกดโทรหา call center ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ลดราคาหลักล้านหลายล้านถึงจะมีนะครับ ตัวนี้ 600,000 กว่าบาทมีมาให้สุดยอดมากๆนะครับ ซึ่งการที่จะทำงานให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต้องลงแอปพลิเคชัน Nissan Connect นะครับ เพื่อให้ใช้ประสิทธิภาพสูงสุดของรถคันนี้ ตัวนี้เขาจะสามารถค้นหาตำแหน่งรถของเราได้ เมื่อถุงลมระเบิดนะครับ SOS จะโทรหา call center อัตโนมัติ และให้เรียกรถกู้ภัยมาช่วยทันทีนะครับ หรือถ้าเราแค่เจ็บป่วยนะครับต้องการรถพยาบาลต้องการหมอเราสามารถกดตรงนี้เพื่อโทรออกหา call center ได้เลยนะครับ call center จะโทรเข้ามาที่รถนะครับแล้วก็เราสามารถคุยกับเขาได้โดยตรงเลยนะครับอันนี้พิเศษมากๆดีมากๆรถถูกรถราคาต่ำกว่าล้านไม่มีครับนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ และสำหรับออปชันต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่เราอธิบายไปทั้งหมดนี้นะครับเรายังมีเซอร์ไพรส์เล็กๆอีกหนึ่งจุดนั่นคือกุญแจอัจฉริยะ Immobilizer แบบใหม่นะครับซึ่งความสามารถของเขานะครับนอกจากล็อกปลดล็อกเปิดท้ายนะครับเขายังสามารถสั่งสตาร์ทรถและดับเครื่องได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันวิธีใช้นะครับคือกดล็อกรถ1ครั้งไม่ว่ารถจะล็อกหรือไม่ได้ล็อกนะครับเราต้องกดล็อกซ้ำก่อนและกดปุ่มด้านบนนะครับที่เป็นลูกศรวนนะครับกดค้างไว้นะครับคือการสั่งสตาร์ทรถ โดยที่การที่สั่งจากรีโมทหรือสั่งจากแอปพลิเคชันนะครับให้สตาร์ทเนี่ยจะมีเวลา 10 นาทีนะครับเขาจะนับถอยหลัง 10 นาทีซึ่งการสตาร์ทเขาจะเปิดแอร์ให้เราด้วยนะครับข้อดีของเขานะครับสำหรับบ้านเรานะครับอากาศร้อนๆแบบนี้ทานข้าวเสร็จเราอยากขึ้นรถแล้วเจออากาศเย็นๆเลยนะครับเราสามารถสั่งสตาร์ทได้เลยนะครับซึ่งสามารถสตาร์ทนานถึง 20 นาทีได้เลยนะครับสำหรับในการสั่งสตาร์ทด้วยกุญแจหรือแอปพลิเคชันนะครับไฟ daytime เขาจะติดอยู่แบบนี้นะครับซึ่งเมื่อเราจะ ขับรถเราต้องขึ้นรถและใช้กุญแจตัวนี้ยืนยันการสตาร์ทอีกหนึ่งครั้งนะครับแปลว่าอะไรข้อดีของเขาก็คือถ้ารถสตาร์ทอยู่แบบนี้มีคนงัดรถเราขึ้นไปเขาไม่สามารถขับรถเราออกไปได้นะครับจำเป็นต้องใช้กุญแจตัวนี้เพื่อยืนยันการสตาร์ทเครื่องก่อนถึงจะดำเนินการขับขี่ต่อไปได้นะครับและสามารถสั่งดับเครื่องได้นะครับกดที่ปุ่มวนๆเหมือนเดิมนะครับทีเดียวจบเลย เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อควรระวังที่สำคัญนะครับเนื่องจากมีหลายๆค่ายเริ่มมีปัญหาการที่มีออปชันนี้ให้นะครับการสตาร์ทรถให้แบบนี้แล้วเกิดปัญหากระจกแตกเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับซึ่งตัวนั้นน่ะเนื่องจากบ้านเรามันมีความร้อนจัดนะครับและเราเปิดแอร์เนี่ยถ้าแอร์มันเป่าตรงๆไปที่กระจกนะครับทำให้กระจกร้าวนะครับและแตกได้เพราะฉะนั้นนะครับก่อนลงรถพยายามสังเกตหันช่องแอร์ให้เข้าหาตัวรถนะครับอย่าหันไปทางกระจกนะครับอันนี้ก็จะช่วย save ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ Nissan Almera Turbo Minor Change ตัวนี้นะครับสามารถเข้ามาดูได้แล้วนะครับทุกสาขาของเรานะครับ Nissan Mega Automobile ติวานนท์นะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่สาขาดอนเมืองหรือสาขาวงสว่างนะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับและตอนนี้เรายังเปิดให้ลงทะเบียนนะครับทดลองขับสัมผัสเทคโนโลยีใหม่ๆสามารถลงทะเบียนทดลองขับได้เลยหรือถ้าไม่ทราบว่าจะติดต่อยังไงนะครับ ติดต่อเข้ามาด้านล่างคลิปนี้นะครับก็จะมีช่องทางการติดต่อของโชว์รูมต่างๆให้แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ <coughs> ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้แอปพลิเคชันอย่างละเอียดกันเลยนะครับว่าแอปพลิเคชันดีอย่างที่บอกไหมทำอะไรได้บ้างนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ